ตอนแรกก็ส่องเพจส่องเพจส่องเพจจริงๆก็ไปส่องคุณหมอด้วยครับ หลักๆก็คือมาจัดฟันครับ มาจัดฟันแบบเหล็กด้วย คือจัดฟันมาแล้วรอบหนึ่งแล้วแบบว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ไปหลายปี ฟันก็เลยล้มครับ ก็เลยแบบว่ามองหาคลินิกมาจัดฟันอีกรอบ แล้วก็มาเจอที่นี่ ตอนแรกก็ส่องเพจส่องเพจส่องเพจที่นี่ก่อนเพจคลินิกเราก็เช็คเราก็ดูว่าเขารักษายังไงอะไรประมาณนี้ครับทักไปถามในเพจบ้างครับถามในแชทเขาก็ให้รายละเอียดมา จริงๆก็ไปส่องคุณหมอด้วยครับ <laughs> คุณหมอเขาน่าจะทำดี เพราะว่าดูจากรูปที่เขาเคยทำมาเป็นยังไง แต่ก็คือมั่นใจครับมั่นใจคุณหมอว่าคุณหมอโอเค ก็เลยมาที่นี่เลย จบที่นี่เลยครับ อยู่ใกล้ดีด้วย ผลลัพธ์มันออกมาดีครับความต้องการของผมก็คือตอนแรกเป็นคนไม่มีคาง แล้วเหมือนอยากให้มีคาง คุณหมอเขาก็ทำตรงนี้ให้ ก็คิดว่ามีคางโผล่ขึ้นมานิดได้อยู่ครับ คุณหมอช่วยได้ครับ จริงๆก็อยากให้หาข้อมูลก่อนเอาที่แบบว่าเราสะดวกด้วย หรืออันที่เราแบบว่าถูกใจ <laughs> แต่ถ้าไม่รู้ที่ไหนที่นี่ผมก็ว่าเป็นที่ดีที่ประทับใจครับ